เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเลยนะคะสำหรับศิษย์พระวันรัตค่ะ
ค่ะ
มีการปลอมลายเซ็นแล้วก็ยักยอกเงินรถหรูมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะพี่ส้ม
โอ้ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามนะคะ จากกรณีที่มีการยักยอกเงินจากบัญชีของวัดบวรนิเวศวิหารและวัดสาขา หลังจากที่สมเด็จพระวันรัตอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศมรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะรายงานข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งว่าสำนวนคดีดังกล่าวเป็นลูกศิษย์คนสนิทรายหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับสมเด็จพระวันรัตเคยเป็นไวยาวัจกรนะคะก็คือคนที่ทำกิจธุระแทนสงฆ์ดูแลทรัพย์สินต่างๆก่อนจะจับกุมตัวมาได้เมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะพนักงานสอบสวนกองปราบนะคะได้ดำเนินการออกหมายจับและสามารถจับกุมตัวนายเนยซึ่งเป็นนามสมมุตินะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้แล้วจากการตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหาพบทรัพย์สินเป็นจำนวนมากอาทิรถยนต์หรู เบนซ์ ปอร์เช่ วอลโว่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เล็กซัส เงินสด เงินฝากในบัญชี อสังหาริมทรัพย์ กระเป๋าแบรนด์เนม พระเครื่องทองคำ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ โดยนายเนยนะคะได้ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาอ้างกับชุดสืบสวนว่าเงินจำนวนดังกล่าวเป็นเงินที่สมเด็จพระวันรัตมอบไว้ให้ใช้จ่ายส่วนตัว ไม่ได้ฉ้อโกงแต่หลักฐานที่ทางวัดมอบให้กับตำรวจนั้นชัดเจนว่าเป็นเงินที่ได้จากการกระทำความผิด เพราะเงินถูกโอนจากบัญชีวัดเข้าบัญชีส่วนตัวของนายเนย จึงดำเนินคดีกับผู้ต้องหารวมสี่ข้อหาค่ะ ประกอบด้วยฉ้อโกง ลักทรัพย์ ปลอมเอกสารสิทธิและใช้เอกสารสิทธิปลอม และฟอกเงินค่ะ ขณะนี้นะคะชุดสืบสวนกองปราบก็ได้กำลังสอบสวนขยายผลเกี่ยวกับทรัพย์สินของนายเนย ร่วมกับปปงเพื่อนำทรัพย์สินมาคืนวัดต่อไปค่ะ
เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องการยักยอกทรัพย์นะคะ เพราะว่าในเรื่องส่วนนี้ก็มีการแจ้งดำเนินคดีไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมาดูว่าหลังจากที่มีการแจ้งดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ